เคยได้ยินเสียงแปลกๆ จากห้องใต้ดินไหม บ้านเก่าหลังนี้ ฉันได้ยินมาตลอดตั้งแต่ย้ายเข้ามาใหม่ๆ เสียงเหมือนกระซิบ กระซิบอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ออก ตอนแรกคิดว่าหูแว่ว แต่พอนานวันเข้า มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ วันนั้นฝนตกหนัก ลมพัดแรง ฉันตัดสินใจลงไปดูห้องใต้ดิน เพราะเสียงมันดังผิดปกติ ไฟฉายส่องไปตามทาง ฝุ่นจับหนา กลิ่นอับชื้นคลุ้งไปทั่ว มีใครอยู่ไหม ฉันถามออกไป เสียงสั่นเล็กน้อย ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้น ออกไป ฉันตกใจมาก ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ฉันพยายามตั้งสติ ส่องไฟฉายไปรอบๆ แต่ไม่เห็นอะไรเลย ใคร ใครพูด ฉันถามอีกครั้ง เสียงนั้นตอบกลับมา ออกไปจากที่นี่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ฉันไม่รอช้า วิ่งขึ้นจากห้องใต้ดิน ปิดประตูขังตาย แล้วสาบานกับตัวเองว่าจะไม่ลงไปที่นั่นอีกเลย ใครจะรู้ว่าในห้องใต้ดินนั้น ซ่อนอะไรที่น่ากลัวเอาไว้กันแน่ อาจจะเป็นวิญญาณร้าย หรืออะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น ทุกวันนี้ฉันยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ จากห้องใต้ดินอยู่เลย มันยังคงตามฉันอยู่